สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชมในช่องของหนุ่มเมืองน้ำดำ ซึ่งในมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพาทุกท่านมาอยู่บนเรือนะครับ เพื่อที่สิพาทุกท่านได้สำรวจความสวยงามของสองฟากฝั่งทั้งฝั่งธนบุรีและก็ฝั่งพระนคร ของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด แล้วก็ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นวัดกัลยาณมิตรนะครับ แล้วก็ที่เห็นนั่นก็คือเป็นวิหารของหลวงพ่อโตซำปอกงนะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรนะครับ พอถัดจากหั้นไปก็สิเป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมของกองบัญชาการฐานทัพเรือนะครับ ครับ และนี่ก็เป็นพระปรางค์ของวัดอรุณนะครับ ซึ่งมีความสวยงามทีเดียวครับ เมื่อประดับไฟย้อมไฟขึ้นไปนะครับ วัดอรุณวนารามก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกันกับวัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพธิ์อะครับ สามารถนั่งเรือข้ามหากันได้โดยสะดวกครับ สองฟากฝั่งก็สิมีร้านอาหารร้านค้ามากมายด้วยครับ ล่องมาเรื่อยๆก็สิมาถึงตรงสะพานพระราม 8 นะครับ เพื่อที่จะกลับเรือไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยา นั่นก็คือสิไปล่องไปเรื่อยๆ จนไปถึงสะพานพระเจ้าตากสินพู้นล่ะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงบริเวณ วัดพระแก้วมรกตนะครับหรือที่ชื่ออย่างเป็นทางการเพิ่นก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับถือว่าเป็นพระบรมมหาราชวัง ที่ถ้ามา บนมันก็สิเป็นสนามหลวงนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันกับวัดพระแก้วมรกตนะครับซึ่ง มีความสวยงามทีเดียวครับเมื่อ เรามาอยู่ในกลางแม่น้ำเจ้าพระยาล่ะ มองขึ้นไปในตอนกลางคืนครับ ครับสำหรับในช่วงนี้เพิ่นก็สิมีการจัดเตรียมงาน มีการประดับไฟ ตรงสะพานต่างๆแล้วก็ ในบริเวณจุดสำคัญต่างๆของทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพื่อเป็นการต้อนรับ การประชุม สุดยอดผู้นำเศรษฐกิจภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกหรือว่าการประชุมเอเปกนะครับซึ่งเพิ่นสิมีการจัดประชุมขึ้นใน ช่วงวันที่ 17 ถึง 19 พฤศจิกายน 2565 นะครับที่ ประเทศไทยเราได้เป็นเจ้าภาพนะครับเพิ่นก็ เลยสิมีการจัดเตรียม ประดับไฟ เพื่อให้ ทางผู้นำต่างประเทศที่เพิ่นเข้าร่วมในรอบเที่ยวนี้นะครับได้ ชมเพื่อสิเป็นการประชาสัมพันธ์ความพร้อม ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับหลังจากเกิดวิกฤตการณ์โควิดครับ ครับสำหรับในคลิปนี้หนุ่มเมืองน้ำดำก็สิให้ผู้ชมทุกท่านได้ชมความงามทั้งสองฝากฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับในย่านเศรษฐกิจแถบเนี้ยนะครับ ก่อนที่สิ ลาจากกันไปก็สิฝากให้ ผู้ชมทุกท่านได้ซอยติดตามในคลิปต่อไปนะครับซึ่ง สิได้นำเสนอ การประดับไฟในจุดต่างๆเพื่อที่จะรองรับการประชุมสุดยอดผู้นำ เอเปกนะครับว่าสิมีความสวยงามขนาดไหน ก็สิฝากให้ผู้ชมทุกท่านได้ช่วยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิให้ผู้ชมทุกท่านได้ชมความงามของแม่น้ำเจ้าพระยาไปกันจนจบคลิปนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ